แบบสบาย คำว่าสบาย สบายแบบไหน สบายแบบความว่าง ว่างจากอะไร ว่างจากไม่มีตัวนึก ตัวคิด ตัวรับ ตัวรู้ สิ่งที่ปรุงแต่ง ก่อให้เกิดกิเลส ขึ้นมาในใจ เมื่อนั่งให้สบายกาย แล้วให้ใจสบาย อะไรวูบเข้ามาในจิต อะไรวูบเข้ามาในกาย ใช้สติ คือตัวรู้พิจารณา ในสิ่งเหล่านั้น ทำอารมณ์ให้เย็น เป็นเมตตา นึกถึงความสงสาร ความรักใคร่ แก่กายของเราเอง แก่ใจของเราเอง พิจารณาดูว่า เราได้มาใช้ขันธ์ห้านี้ ในการ ทรงอารมณ์ ทรงอาชีพ ทรงทำการงานทุกอย่าง เราเห็นกายนี้ไม่มีประโยชน์ เราเห็นกายนี้มีโทษ เราเห็นกายนี้มีทุกข์ เพราะอะไร เพราะเรา รับ ในขันธ์ทั้งห้า คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ให้มันปรุงแต่ง เป็นเครื่องน้อมนำจิตใจของเรา เข้าสู่กิเลส แต่ถ้าเราทำให้ใจสบาย ทำอารมณ์ให้เย็นก่อน โดยยึดหลัก เมตตาธรรม เมื่อเรายึดหลักเมตตาธรรมแล้ว เราก็มาพิจารณา กายของเราว่า กายนี้ ก็น่าสงสาร ใจเราเอง ก็น่าสงสาร ที่มีภพ มีชาติ ไม่มีที่สิ้นสุด เราไม่ต้องการให้กายนี้ลำบาก เราไม่ต้องการให้ใจนี้ลำบาก เราไม่ต้องการ เราต้องการคืออารมณ์ แห่งพระนิพพาน คือความว่าง แล้วก็วางสนิทดับกิเลส ให้มันสิ้นสุด เพียงในภพในชาตินี้ น้อมจิตให้เย็น แล้วก็ให้มันว่าง ด้วยความรัก ด้วยเมตตาธรรม ใช้ความสบายของอารมณ์จิต หรืออารมณ์ใจ ของเรานั้น ภาวนาไปเรื่อยๆ นั่งให้สบาย ดูลมหายใจเข้า ดูลมหายใจออกไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะหยุด ดูของมันเอง มันจะหยุดปรุงแต่งของมันเอง นั่งให้สบาย เดินลมเข้า ลมออก ให้สบายให้เย็นจิตให้เย็นใจ ให้เย็นซาบซ่านไปทั่วสรรพร่างกาย ขอความสบายจงมีแก่พวกมึงเน้อ ให้ทำไปเรื่อยๆเสียงไม่ค่อยมีว่ะ
เจริญธรรม บรรดาลูกหลานทั้งหลาย ผู้ตั้งใจ จะมาทำดี หรือมาสร้างความดี ที่เราเรียกว่าสร้างบุญ เพื่อให้คุ้มภัย จากพยันอันตรายต่างๆ ให้ตัวเราเอง วันนี้ ลูกหลานทั้งหลาย ได้มีการให้ทาน ได้รักษาศีล ได้เจริญภาวนา มาสร้างดี เพื่อละชั่ว ความชั่วนั้น มีกายทุจริตหนึ่ง วจีทุจริตหนึ่ง มโนทุจริตหนึ่ง ขั้นลูกหลานทั้งหลาย ได้สร้าง กุศลคือได้ทำทำความดี ความดีก็ตามสนองให้ลูกหลานทั้งหลายมีความสุข มีสุขติเป็นที่ไป ถ้าเราทำความชั่ว ความชั่วจะตามสนองให้เรามีแต่ความทุกข์มีแต่ความเศร้าหมอง มีทุกขติเป็นที่ไป พวกเราด้วยอัตภาพคือร่างกายมาสมบูรณ์ เราก็บริบูรณ์ ก็เป็นเพราะปุพเพกตปุญญาตาคือกุศลผลบุญของพวกลูกหลานทั้งหลาย ได้ทำมาตั้งแต่ชาติปางก่อน พวกเธอทั้งหลายจึงไม่ควรประมาทควรรีบทำคุณงามความดี ละความชั่ว ความชั่วก็ให้เห็นว่ามันพาไปในทางไม่ดี ทำแล้วได้รับความเดือดร้อน ตกนรกทั้งเป็น นั่นแหละลูกหลานทั้งหลาย วันนี้พวกเธอได้ชักชวนกันมา ทำบุญให้ทาน มีการฟัง ธรรมะ มีการรักษาศีลเจริญมนต์และไปนั่งปฏิบัติภาวนา ก็พาให้เกิดความสบายแห่งใจ นั่นแหละที่เรียกว่าบุญ เรามาพิจารณาเห็นกันที่นี่แหละ ไม่ต้องลาตายแล้วจึงจะไปสวรรค์แล้วใจพวกเราดีกันเมื่อไหร่ ก็เป็นสวรรค์ทันที ใจเราร้ายเมื่อไหร่ มันก็เป็นนรกทันที จงทำใจให้ร่าเริง อย่าไปทำอารมณ์ให้เศร้าหมองและขุ่นมัว มันจึงจะมีความสบาย จึงจะมีความสุขเพราะฉะนั้นควรที่จะสร้าง ควรที่จะทำความดีอย่าประมาทให้พวกเธอทั้งหลาย พากันทำสติ สัมปชัญญะ ให้รู้ตัวอยู่ทุกเมื่อ คือความรู้ตัวในการกระทำ ก่อนทำอะไรลงไป ให้คิดเสียก่อน ว่ามันได้ผลดี หรืออย่างไรต่อไปในภายภาคหน้า ถ้าพวกเธอรู้ว่ามันไม่ดี ให้ความทุกข์ต่อตัวเราก็ไม่ทำ จงประกอบแต่คุณงามความดี ให้ระลึกรู้ว่า เมื่อมีเหตุ ก็ต้องมีผล มันจะทำเสียเปล่าประโยชน์เสียเมื่อไร เราทำเหตุลงไปแล้ว ไม่ได้รับผลไม่มีหรอกในโลกนี้ลูกหลานทั้งหลายเอ้ย เหตุดีก็ต้องได้รับผลดี เหตุชั่วก็ต้องได้รับผลชั่ว มันจะสูญหายไปนั้นย่อมไม่มีอย่างแน่นอน การปฏิบัติธรรมนั้นไม่มีโทษมีแต่คุณคือหนึ่งจิตไม่ขุ่นมัวจิตผ่องใส จิตเบิกบานจะยืนเดินนั่งนอน ก็มีความสุขไม่มีความทุกข์จะเข้าสู่หมู่ใดก็แล้วแต่ ก็องอาจกล้าหาญการทำความเพียร เมื่อเพียรเกิดขึ้นทำให้สมาธิเกิดขึ้นมีกับจิตกับใจของเราแล้วเราจะไม่มีความหวั่นไหว ไม่มีความเกียจค้านต่อการงานทั้งทางโลก ทั้งทางธรรม จากนั้นก็เป็นปัญญาที่จะมาเป็นกำลัง เมื่อปัญญาเกิดขึ้นแล้ว รู้จักใช้ให้เป็นประโยชน์จะเรียนทางโลกก็สำเร็จจะทำทางธรรมก็สำเร็จ องค์พระบรมสุคตญาณพระองค์ท่านจึงสั่งสอน อบรมให้เกิดให้มีขึ้นมานับตั้งแต่เบื้องต้นตั้งแต่ศีล ศีลเป็นที่ตั้งของสมาธิ สมาธิเป็นที่ตั้งของปัญญา ไม่ว่าศีล สมาธิปัญญาเป็นทางมาแห่งวิมุตติคือความหลุดพ้นด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ธรรมทั้งหลายในโลกนี้ตกอยู่ในไตรลักษณ์มีทุกขามีอนิจจามีอนัตตา ทั้งสามนี้ให้เราสำนึก พึงรู้ว่าทุกขัง ชาติความเกิดมาเป็นทุกข์ อนิจจังคือของมันไม่เที่ยงมันแปรเป็นอื่นอยู่ตลอดเวลา อนัตตา ไม่ใช่ตัวตน บอกมันก็ไม่ฟัง บอกมันไม่ให้แก่มันก็แก่ ฟันบอกฟันไม่ให้มันหลุดมันก็หลุด หัวบอกไม่ให้มันงอกมันก็งอกหนังบอกไม่ให้มันเหี่ยวไม่ให้มันย่นผลที่สุดไม่นาน ทั้งสิ่ง ทั้งหมด ผลที่สุดไม่นาน ร่างกายของเรานั่นก็ต้องนอนตายถมทับแผ่นดิน ส่วนดินก็เป็นดิน ส่วนน้ำก็เป็นน้ำ ส่วนลมก็เป็นลม เหลือแต่ดวงวิญญาณนี้เท่านั้น ธาตุทั้งสี่ ให้เรามาพิจารณาแยกออกว่ามันไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล ธาตุดิน ต่างหากธาตุน้ำต่างหากธาตุลมต่างหาก ธาตุไฟต่างหาก มารวมกันแล้วก็แตกดับไป เป็นของไม่แน่ไม่นอน เป็นอนิจจังไม่เที่ยงทุกขังมีแต่ทุกข์ถ้าใครไปยึดไปถือ เรามาพิจารณาในส่วนอริยสัจสี่ให้ท่านทั้งหลาย พิจารณาให้รู้ให้เห็นตามความเป็นจริง ทุกข์ควรกำหนดรู้ สมุทัยควรละเสีย นิโรธควรทำให้แจ้ง มรรคควรทำให้เกิดให้มีแก่จิตแก่ใจของตัวเราเอง ชาติคือความเกิดชราคือความแก่ พยาธิคือความเจ็บ มรณะคือความตายนี่เรียกว่าทุกขสัจจะทุกข์มันเกิดขึ้นมาจากไหนทุกข์เป็นตัวผล สมุทัยเป็นตัวเหตุ สมุทัยคือกามตัณหาหนึ่ง ภวตัณหาหนึ่ง วิภวตัณหาหนึ่ง ความใคร่ในรูปที่สวยที่งามในวัตถุกามต่างๆมีเงินมีทองมีข้าวมีของเป็นต้น เรียกว่ากามตัณหา ความอยากมีอยากเป็นอยากเป็นโน่นอยากเป็นนี่ อยากเป็นเศรษฐีคหบดีต่างๆเป็นต้น เรียกว่าภวตัณหา ความไม่พอใจ ของได้มาแล้วหายไปก็เกิดความไม่พอใจ ร่างกายของตนก็ดี ของคนอื่นก็ดี เมื่อแก่ลงมามีความชำรุดมีความเสื่อมเป็นของธรรมดา มีผมงอกฟันหักแก้มตอบเป็นต้น เลยไม่พอใจ หรือเสียงเขาด่าเขานินทาได้ยินเข้าก็เกิดความไม่พอใจ นี่เรียกว่าวิภวตัณหา ตัณหาทั้งสามประการนี้ เป็นเหตุให้สัตว์ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสารนี้ ในภพน้อยภพใหญ่ นับกับนับกันไม่ได้ ตัณหามันเกิดขึ้นจากไหน เราก็ต้องมาพิจารณาถึงเหตุมัน ว่าเหตุมันเกิดขึ้นจากไหน ก็จากอายตนะภายใน และอายตนะภายนอก มาสัมผัสกัน ตาเป็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสกายถูกต้องสัมผัสใจรู้ธรรมารมณ์ องค์พระพุทธเจ้า จึงทรงสอนให้เราสำรวมอินทรีย์ทั้งหกให้เหมือนเต่า คือสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ ให้เพียรสำรวมเพียรละไม่ให้เกิดความยินดียินร้าย ทำจิตให้เป็นกลางๆวางเฉยต่ออารมณ์นี่เรียกว่าการดับตัณหา การทำความเพียรการสำรวม และการทำความดีทุกอย่าง เพื่อละตัณหานี่แหละเป็นทางมรรค เมื่อปัญญาเห็นความเกิดขึ้น ความดับไปของสังขารทั้งหลายทั้งปวง เห็นแน่ว่าไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน เป็นเพียงธาตุสี่มาประชุมกันเข้าแล้ว ก็แตกสลายไปอย่างนี้ แต่ไหนแต่ไรมาที่จิตธรรมมีการตั้งขึ้นมีอยู่แล้วดับไป พิจารณารู้เท่าทันในสิ่งเหล่านี้ ไม่หวั่นไหว เรียกว่านิโรธคือผู้วางเฉยต่ออารมณ์ลูกหลานทั้งหลายเอ๋ย ที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมกันนี้ เรามาเพื่ออะไร เรามาเพื่อให้ใจของเราเป็นสุขปราศจากความทุกข์ เรามาเพื่อให้จิตให้ใจของเราเข้มแข็ง มาเพื่อให้ใจของเราสบาย เราจงค้นพบตัวของตัวเองด้วยอำนาจแห่งปัญญาว่ากายทั้งหลายนี้เราไม่ต้องการ เพราะอะไร เพราะกายนี้มันเป็นทุกข์อย่างยิ่ง เมื่อมีขันธ์ทั้งห้าตั้งอยู่เราก็รู้ว่าขันธ์ทั้งห้าตั้งอยู่ ล้วนแล้วแต่เป็นของเป็นทุกข์อย่างยิ่ง เราพึงไม่ต้องการในสิ่งเหล่านี้ เรามาพิจารณาเห็นตัวทุกข์ เมื่อเห็นทุกข์แล้วเหตุที่เกิดทุกข์คือสมุทัย เมื่อเหตุให้เกิดทุกข์คือสมุทัยเพราะอย่างที่พูดตั้งแต่ตอนต้นแล้วเหตุที่เกิดทุกข์ก็เพราะสมุทัยคืออายตนะภายในและภายนอกมาสัมผัสกัน แล้วทางดับทุกข์ได้ก็คือมรรคมีองค์แปดเป็นต้น เมื่อดับทุกข์แล้วก็เรียกว่านิโรธ ก็ขอให้ลูกหลานทั้งหลาย พึงสำรวมจิต พึงสำรวมใจของพวกเธอทั้งหลาย เพื่อต้องการอารมณ์แห่งพระนิพพานมีความวางเฉยต่อกิเลสอาสวะทั้งหลายให้มันสิ้นเชื้อไป ลูกเอ๋ยหลานเอ๋ย จงตั้งมั่นในความดี อย่าเป็นคนประมาทประมาทเมื่อไรชื่อว่าตายแล้วเมื่อนั้นถ้าเธอทั้งหลายเป็นผู้ไม่ประมาทเธอนั้นยังไม่ถึงความตายเมื่อเธอไม่ประมาทแล้วเธอจงมีสติ ยับยั้งชั่งใจ อย่าปล่อยอารมณ์ใจทั้งหลาย ให้มันหลงเพ้อเพลินไปตามกิเลสไปตามนิวรณ์ทั้งหลาย ลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยแดนพระนิพพานยังรอพวกเราทั้งหลายอยู่นะลูกจงตั้งมั่นอย่าหวั่นไหวต่อโลกธรรมทั้งแปดจงพยายามที่จะสร้างความดีสร้างอารมณ์นึกถึงคุณพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าทั้งในอดีตปัจจุบันอนาคต สำรวมจิตของเราตั้งมั่นอยู่ในพุทธลักษณะธรรมลักษณะ สังฆลักษณะตลอดเวลาแล้วลูกหลานทั้งหลาย จะได้ผลคือพระนิพพานที่เราอธิษฐานบารมีกันเกิดขึ้นหมดทุกคนขอให้พวกเธอทั้งหลายจงมีแต่ความสุขจงมีแต่ความเจริญงอกงามทั้งทางโลกและทางธรรมอย่าทิ้งขันติอย่าทิ้งวิริยะนะลูกเอ๋ยหลานเอ๋ย